หน่วยที่ เก้า การตรวจสอบวงจรรายได้และวงจรรายจ่าย สาระการเรียนรู้ หนึ่ง การตรวจสอบวงจรรายได้ สอง การตรวจสอบวงจรรายจ่าย สาม การตรวจสอบต้นทุนขาย สี่ การตรวจสอบค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ห้า การตรวจสอบดอกเบี้ยจ่าย หก การตรวจสอบเงินเดือนและค่าแรงงาน การตรวจสอบวงจรรายได้ หมายถึง การตรวจสอบขั้นตอนของการทำกิจกรรมการดำเนินธุรกิจ เพื่อให้มีรายได้ประกอบด้วยกิจกรรมที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง การรับคำสั่งจากลูกค้าโดยการออกใบสั่งขาย สอง การอนุมัติการขายสินค้าหรือการให้บริการแก่ลูกค้า สาม การส่งมอบสินค้าและบันทึกรายได้ สี่ การรับชำระเงินจากลูกค้า วัตถุประสงค์ หนึ่ง เกิดขึ้นจริง บันทึกบัญชีถูกต้องตรงตามงวดบัญชี สอง บันทึกตรงตามรายการสินค้าที่ส่งมอบให้แก่ลูกค้า สาม มีการอนุมัติถูกต้อง เงื่อนไขการขาย การรับคืน ส่วนลด สี่ กิจการมีสิทธิเรียกเก็บเงินได้ ห้า การแสดงรายการและการเปิดเผยข้อมูลเป็นไปตามมาตรฐานการรายงานทางการเงิน วิธีการตรวจสอบรายได้จากการขาย หนึ่ง วิเคราะห์เปรียบเทียบปีปัจจุบันกับปีก่อน สอง วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนทางการเงินเพื่อดูแนวโน้มความผิดปกติ สาม ตรวจสอบสมุดรายวันขายกับแยกประเภทรายได้จากการขาย สี่ ทดสอบการบวกเลขในสมุดรายวันขาย ห้า ตรวจสอบความถูกต้องของรายการขาย หก ตรวจสอบการอนุมัติรายการรับคืน การให้ส่วนลดกับเอกสาร เจ็ด การตรวจสอบการตัดยอด วิธีการตรวจตัดยอดขาย หนึ่ง ตรวจสอบลายเซ็นของผู้รับสินค้า และวันที่รับสินค้าว่ามีการส่งมอบสินค้าจริง สอง ตรวจสอบการบันทึกรายการขายในสมุดรายวันขาย และผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไป สาม ตรวจสอบการบันทึกบัญชีลูกหนี้และบัญชีลูกหนี้รายตัว สี่ ตรวจสอบการตัดบัญชีสินค้าคงเหลือออกจากบัญชีคุมสินค้า วิธีการตรวจสอบรายได้อื่น หนึ่ง เปรียบเทียบรายได้ปีปัจจุบันกับปีก่อน สอง วิเคราะห์เปรียบเทียบเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ สาม ตรวจสอบเอกสารหลักฐานประกอบการบันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้อง สอง การตรวจสอบวงจรรายจ่าย หมายถึง ขั้นตอนของการทำกิจกรรม ดำเนินธุรกิจ เพื่อให้มีรายได้ประกอบด้วยกิจกรรมสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง การขอซื้อ สอง การสั่งซื้อ สาม การรับของและการบันทึกบัญชีเจ้าหนี้การค้า สี่ การจ่ายชำระหนี้ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เกิดขึ้นจริงและได้รับอนุมัติที่ถูกต้อง สอง บันทึกบัญชีครบถ้วนตรงตามงวดบัญชี เป็นไปตามมาตรฐานการรายงานทางการเงิน สาม การซื้อและรายจ่ายทั้งหมดเกิดในระหว่างงวดบัญชี บันทึกครบถ้วน วิธีการตรวจสอบ หนึ่ง วิเคราะห์เปรียบเทียบปัจจุบันกับปีก่อน สอง ตรวจสอบสมุดรายวันซื้อ สาม การตัดยอดซื้อ สาม การตรวจสอบต้นทุนขาย หมายถึง ต้นทุนของสินค้าและบริการที่ขายรวมถึงราคาซื้อต้นทุนการผลิต และค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จ่ายไปเพื่อให้สินค้าอยู่ในราคาที่พร้อมจะขาย วัตถุประสงค์ แสดงในงบการเงินถูกต้องครบถ้วนตรงตามรอบระยะเวลาบัญชี สอง เกิดขึ้นจริง สาม บันทึกตามมาตรฐานการรายงานทางการเงิน ถือปฏิบัติเช่นเดียวกันกับปีก่อน วิธีการตรวจสอบ หนึ่ง วิเคราะห์เปรียบเทียบปีปัจจุบันกับปีก่อน หาสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงที่มีสาระสำคัญ สอง ตรวจสอบการคำนวณให้เป็นไปตามหลักการบัญชี สาม ตรวจสอบความเหมาะสมของการคิดคำนวณ สี่ การตรวจสอบค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหมายถึง ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง อันเนื่องมาจากการขายและค่าใช้จ่ายทั่วไปที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เกิดขึ้นจริง สอง บันทึกบัญชีถูกต้องครบถ้วน ตามงวดบัญชีและมาตรฐานการรายงานทางการเงิน สาม เปิดเผยข้อมูลถูกต้องตามมาตรฐานการรายงานทางการเงิน วิธีการตรวจสอบ หนึ่ง วิเคราะห์เปรียบเทียบปีปัจจุบันกับปีก่อน สอง วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง สาม ตรวจสอบรายละเอียดที่สำคัญหรือผิดปกติ สี่ ตรวจสอบกับเอกสารหลักฐานการจ่ายเงิน ห้า ทดสอบรายจ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายกับรายจ่ายฝ่ายทุน ห้า การตรวจสอบดอกเบี้ยจ่าย หมายถึง ดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทน เนื่องจากการใช้ประโยชน์จากเงินหรือเงินทุน วัตถุประสงค์ หนึ่ง การตรวจสอบความสัมพันธ์กับยอดหนี้ที่เกิดขึ้น สอง บันทึกบัญชีถูกต้องครบถ้วนตรงตามงวดบัญชี วิธีการตรวจสอบ หนึ่ง วิธีการตรวจสอบ สอง ตรวจสอบสัญญาดูเงื่อนไขการชำระหนี้และการจ่ายดอกเบี้ย สาม ทดสอบการคำนวณ สี่ ติดตามการจ่ายดอกเบี้ยหลังวันสิ้นปี ห้า ตรวจสอบการค้างจ่ายในหนังสือยืนยันยอดธนาคาร หก ตรวจสอบการแสดงรายการในงบกำไรขาดทุน หก การตรวจสอบเงินเดือนและค่าแรงงาน โดยทั่วไปจะกระทำใกล้วันสิ้นงวด เนื่องจากการจ่ายเงินเดือนและค่าแรงงานมีงวดการจ่ายไม่ตรงกับรอบระยะเวลาบัญชี กรณีเช่นนี้จึงมียอดคงเหลือเงินเดือนและค่าแรงงานค้างจ่าย โบนัสค้างจ่าย และบัญชีค่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เกิดขึ้นจริง มีการอนุมัติถูกต้อง สอง บันทึกบัญชีถูกต้องครบถ้วนตรงตามงวดบัญชี เป็นไปตามมาตรฐานการรายงานทางการเงิน วิธีการตรวจสอบ หนึ่ง วิเคราะห์เปรียบเทียบปีปัจจุบันกับปีก่อน สอง ตรวจทะเบียนคุมเงินเดือนกับแยกประเภททั่วไป สาม ทดสอบความมีตัวตนของพนักงาน สี่ ตรวจสอบการคำนวณภาษีหัก ณ ที่จ่ายและการนำส่งภาษีหัก ณ ที่จ่าย ห้า ตรวจสอบการคำนวณประกันสังคม หลักฐานการจ่าย หก ทดสอบการคำนวณเงินเดือนสุจริตตรวจสอบการจ่ายเงินเดือนกับหลักฐานการจ่ายเงินเดือน เจ็ด ตรวจสอบเงินเดือนทั้งปีกับสรุปเงินได้ทั้งปี แปด ตรวจสอบเงินเดือนและค่าแรงงานค้างจ่าย โบนัสค้างจ่าย